ได้มางาน Guitar Mag Awards ครับเพราะว่างานนี้เป็นเหมือนงานของวงการดนตรีจริงๆครับซึ่งผมก็ยังเป็นศิลปินหน้าใหม่มากๆน้องใหม่เพิ่งเดบิวต์ยังไม่ถึงปีเลยครับผมก็ดีใจที่ได้ร่วมงานครับแล้วก็ได้มาโชว์ด้วย
วันนี้นำอะไรมาโชว์คะเพลงใหม่
อะไร
วันนี้เอาอะไรมาโชว์บ้าง
วันนี้เอาอะไรมาโชว์บ้าง วันนี้ก็มีมาร้องหลายเพลงมากเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญมีเพลงที่ยังไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนด้วยครับผมที่งานนี้เป็นงานแรกเลย
แสดงว่าเป็นเพลงใหม่ของนุนิว
ใช่ครับ เพลงใหม่ของผมนั่นเองครับอ้าวบอก บอกเลยก็ได้ครับ ใช่ครับ <laughs> วันนี้มีน้องบลูมิงมาด้วย
เพลงใหม่ชื่อเพลงอะไรคะนุนิว
꽃이 피는데 필요한 까지ครับ หรือว่า Blooming Just for You
อ่าเป็นแนวไหนอะไรยังไงคะ
ก็เป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยไปประมาณเกือบเกือบอาทิตย์เองครับ เป็นเพลงเกาหลี เป็น Special Single ของผมครับ ก็ได้ collab ร่วมกับพี่พอลคิมนักร้องชาวเกาหลีครับ ใช่ก็วันนี้ได้นำน้องมาร้องที่นี่เป็นที่แรก เป็นเพลงเกาหลีแบบเหมาะกับ feel ฤดูใบไม้ผลิครับฟังแล้ว happy happy เลย
แต่ว่า โชว์แบบศิลปินเยอะมาก
ใช่ครับตั้งแต่เดินเข้างานมาแบบโอ้โหมีแต่พี่ๆศิลปินที่แบบคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็พี่ๆศิลปินแบบในตำนานมาเยอะมากๆเลยก็ทักทายไม่ถูกเลย <laughs> ตื่นเต้นน่ะเกรงอ่ะนี่เป็นเหมือนงานดนตรีงานแรกๆที่ได้เจอพี่ศิลปินเยอะมากมายขนาดนี้ก็ได้ลองน้องบลูมิงด้วยก็ฝากน้องบลูมิงด้วยนะครับ
แล้วอย่าง วันนี้ก็มาโชว์แล้วเรามีชื่อเข้าชิง
อ๋อ ก็มีรางวัลหนึ่งครับ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มีชื่อเข้าชิงครับ แต่ว่าส่วนตัวผมไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายครับ แต่ว่าหวังว่าปีหน้าตอนที่เราแบบเป็นศิลปินที่เต็มตัวยิ่งกว่านี้เราก็อาจจะแอบคาดหวังบ้าง
นอกจากว่าวันนี้มาร่วมโชว์มาเชียร์ตัวเองหรือว่าแบบเรามาเชียร์ใครเป็นพิเศษ
มาเชียร์ใครเป็นพิเศษเหรอครับ จริงๆก็เชียร์ทุกคนเลยครับ จริงๆไม่ว่าไม่ว่าวงไหนหรือว่าศิลปินท่านไหนจะได้รางวัลก็ยินดีกับพี่ๆทุกคนเลย วันนี้เราเป็นเหมือนน้องน้อยมาโชว์ในงานใหญ่
แต่ว่าจริงๆแล้วว่าเราอ่ะก็เป็นสายแบบร้องเพลงอะไรมาก่อนด้วยเรามีแบบศิลปินในดวงใจในปีนี้มาร่วม
โอ้จริงๆก็มีหลายท่านมากเลยครับ อย่างเมื่อกี้ก็ได้เจอกับพี่การเดอะพาร์กินสันพี่เจฟก็เจอแล้วครับ แล้วก็เจอเอ่อเพื่อนๆพี่ๆวง PROXIE โฟร์อีฟก็เจอแล้วบางคนครับโอ้โหก็มีหลายคนเลยครับที่ชื่นชอบ
ได้เจอกันแน่นอน
อ่ะละ
อัปเดตงานเราหน่อย
อ๋อซีรีส์ Survivor ครับก็ถ่ายไปเยอะมากๆเลยถ่ายไปหลายคิวมากๆเลย ก็ยังถ่ายต่ออย่างต่อเนื่องครับก็โอ้โฮซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆเลย ทางเอ่อดูมันดิลงทุนเยอะมากๆเลยครับแล้วก็นักแสดงทุกคนแบบเต็มที่มากๆซีรีส์ก็เล่นยากด้วยครับ
จะแฟนๆจะได้ดูกันตอนไหนหนูนิว
จะได้ดูตอนไหนเหรอครับก็คิดว่าไม่เกินปีนี้ได้ดูแน่นอน
อ่ะถามถึง photobook หน่อยวันนี้ปล่อยแล้ว
ใช่ Photobook ครับโอ้โฮเป็น Photobook เล่มที่สองของผมกับเฮียครับของ ZeeNuNew ก็คิดมาคิดกันเองกับเฮียเลยครับแล้วก็ลงทุนเองด้วยก็แบบวันนี้ก็ปล่อยรายละเอียดไปแล้วครับใช่แฟนๆก็จะเรียกว่าแตกแตนไหมก็ <laughs> ก็แตกแตนอยู่ครับเพราะว่าคอนเซปต์แบบโอ้โฮเห็นแล้วเขินเลยครับคอนเซปต์แบบ Be Closer
ความพิเศษของเล่มหนึ่ง
ก็เล่มหนึ่งอาจจะเป็น feel แบบยังน่ารักใสๆอยู่แต่ว่าก็ใกล้ชิดแล้วนะครับแต่ว่าเล่มนี้จะยิ่งใกล้กว่าเดิม
แสดงว่ามีความเซ็กซี่เซ็กซี่ด้วยใช่ไหม
ก็มีมีเซ็กซี่อยู่แล้วครับผมแต่ว่าภาพสวยมากเลยครับงบดีมากเลย
ใกล้ใกล้นี่คือแค่ไหนของรอบหนึ่งใกล้ใกล้แค่ไหน
ใกล้ชิดใกล้ชิดกันแค่ไหน
ใกล้ชิดแค่ไหน
แค่ที่ปล่อยออกมาก็ใกล้มากเลย <laughs> อยู่อย่างนี้แล้วนะอีกนิดหนึ่งจะรวมร่างแล้ว
เออ
ข้างในจะมีใกล้กว่านี้ไหมนุนิว
มีครับ
มีใกล้กว่านี้อีกเหรอข้างใน
มีครับ
ถ้าใกล้กว่านั้นแสดงว่ามันต้องชนเรานะ
ก็เอออาจจะไม่รู้เหมือนกันอาจจะมีบ้างครับ
ก็เรียกว่าเป็นแบบว่าความตั้งใจ special ให้แฟนๆเลย
ใช่ครับก็อยากให้แฟนๆแบบซื้อเก็บไว้สะสมนะครับเพราะว่าเล่มแรกก็เห็นแฟนๆแบบชื่นชอบกันมากเลยผมกับเฮียก็เลยแบบอยากทำเล่มที่สองให้แฟนๆได้เก็บไว้บ้างครับไม่แน่อาจจะมีเล่มสาม
แน่นอนนี่ก็ต้องรอแล้ว
แสดงว่าคิดเล่มสามไปแล้ว
ต้องรอแล้ว
ต้องคิดไว้รอเลยครับแต่เล่มสองยังไม่ขายเลย
คิดไว้หรอ จะมีเปิดอีกรอบไหมนุนิวถ้าแบบรอบนี้แบบเออเต็มอะไรอย่างเงี้ยวันแรก
ก็
ถ้าโซเอาวันแรกทำไงอ่ะ
ก็ต้องคุยกับเฮียอีกทีหนึ่งครับว่าแบบจะมีเพิ่มไหมครับแต่ว่ารอดูครับว่าโอ้โฮตื่นเต้นเหมือนกันว่าแบบแฟนๆจะซื้อเยอะมากน้อยขนาดไหน
กลัวจะไม่ใช่แค่โซเอาวันแรกจะกลัวจะเป็นแบบ
แป๊บเดียว เออ
แรก
อาจจะไม่ขนาดนั้นก็ได้ครับ
โอเคเอาฝากเนาะเออฝากอะฝากวันนี้ด้วยเลยให้แฟนๆเชียร์เราอ้อนๆหน่อย
อ่ะงั้นฝากหน่อยฝากแฟนๆเลย
ครับก็ขอฝาก NuNew ไว้ด้วยแล้วกันครับก็ขอฝากตัวอย่างเป็นทางการกับวงการดนตรีนะครับวันนี้ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มางานดนตรีเอ่องานอย่าง The Guitar Mag Awards ครับก็เป็นงานที่ใหญ่มากๆแล้ววันนี้ผมก็มีโชว์ด้วยมาร้องหลายเพลงมากๆเลยครับแล้วก็มีเพลงใหม่ที่ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนด้วยร้องที่นี่เป็นงานแรกแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกท่านที่ได้เข้าชิงรางวัลด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับครับ
โอเคขอบคุณค่ะนุนิวถอยหลังหน่อย
ชัดเจนเนาะแล้วก็เรื่องของโซนต่างๆที่เราแยกมาให้ติดตามได้แล้วคุณ
พี่อาร์ตปิดไหลพี่อาร์ต พี่อาร์ตปิดไหลอ่ะ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะใช้ตลอดข้ามปีเลยนะ ขอบคุณมากนะครับตอนนี้เรื่องของช็อปช็อปเริ่มอยู่นะครับสามารถไปลองดูนะว่ามี
พี่อาร์ตรู้แล้วใช่ไหมว่า
สินค้าตัวไหนที่ยังพอแจกได้บ้างเพราะตอนนี้ออนเยอะแล้วแฟนๆเข้ามาเล่นเกมกันเยอะเหมือนกันนะพี่โบ๊ท นะครับ
คือนี่กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
ครับผม ครับลา
กล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เข้าฮอเลยนะเข้าฮอเลยเข้าฮอเลย ขอบคุณนะครับเข้าฮอเลยนะครับตอนนี้ศิลปินของเราก็กำลังจะทยอยเข้าแล้วนะครับใครอยากเอ่อ แฟนๆศิลปินที่ติดตามทุกวงนะครับใครที่มีบัตรใครที่มี wristband เข้าไปฮอได้เลยนะ เชิญเลยนะครับรวมไปถึงศิลปินด้วยนะครับตอนนี้ประตูเปิดแล้วนะครับ
ดูเรียวกล้องนี้นะคะ
ทยอยเข้างานได้แล้วนะฮะ
โอเคค่ะ
โซ่ถามสักสองสามข้อก็พอนะ
ไม่ได้จอดแล้วไม่ได้จอดไม่ได้จอด
พี่พี่อาร์ตพี่อาร์ตไม่ต้องไว้แต่ได้ของ
คนโซ่ด้วยนะ ผู้ชายฉันนะ
นะครับ